นะครับที่เหนื่อยกันจนทำให้ผลงานซีรีส์นี้ออกมายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ได้รางวัลนี้นะครับผมแล้วก็ จริงๆเหมือน
นนกุลชานนท์พูดยกระดับถึงนโยบาย ที เอช เอ ซี ซี เอ บนเวที Y Universe Award สองพันยี่สิบสาม นี่เป็นก้าวแรกที่ผลักดันให้ทุกอย่างไปสู่ระดับโลก นนกุลพูดถึงนโยบาย ที เอช เอ ซี ซี เอ บนเวที Y Universe Award สองพันยี่สิบสาม หอมกลิ่นความรัก I Feel Love Linger in the Air ซีรีส์ Y Period ที่นำแสดงโดย ไบรท์ รพีพงษ์ทัพสุวรรณ และนนกุล ชานนท์ สันตินทรกุล เพิ่งคว้าสามรางวัลจากงาน Y Universe Award สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ ซีรีส์ยอดเยี่ยม โปรดักชั่นยอดเยี่ยม และเพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยนนกุลร่วมเป็นตัวแทนขึ้นกล่าวคำขอบคุณว่า ตอนนี้เราอยู่ใน step ที่มีสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ เรามีแท็กค่ารู้สึกยินดีแทนทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มากกว่า ตอนนี้เรามีหน่วยงานที่ดูแลสำหรับตัวซีรีส์เจนเร่นี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่านี่เป็นก้าวแรกที่เราจะผลักดันให้ทุกๆอย่างไปสู่ระดับโลกได้ ถ้าเกิดเราเริ่มจากการให้คุณค่าผลงาน พวกเราทุกคนกันเองก่อน ผมเชื่อว่าอีกไม่นานคนไทยก็จะได้ให้คุณค่ากับผลงานของเราเช่นเดียวกันครับสำหรับแท็กก้าหรือ Thailand Creative Content Agency เป็นนโยบายในรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินที่ใช้โมเดลคล้ายกับหน่วยงานคอกค่าของประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างครบวงจร ซึ่งรวมถึงการส่งเสริมทั้งภาพยนตร์ละครและซีรีส์ให้เติบโตมากยิ่งขึ้น พร้อมดึงบุคลากรจากอาชีพต่างๆในอุตสาหกรรมบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเข้ามาทำงานร่วมกัน ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าหนุ่มนนกุลชานนท์มีความคิดที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆและมองการไกลแบบสุดๆ มองเห็นโอกาสจากนโยบายต่างๆได้เป็นอย่างดี แบบนี้มั่นใจค่ะว่าหนุ่มนนกุลจะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ขับเคลื่อนวงการนี้ได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ และขอให้หนุ่มนนกุลเองอย่าลืมหมั่นเติมความหวานให้กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างสาวแอฟทักษอรด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า